สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ พามาตกเบ็ดตกปลาพี่น้อง นำท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ บ่าวสารหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พามาตกปลา ไส่เบ็ด เนี่ย ฝีมือ โอ้ คันเบ็ดแหม เบิ่งคันเบ็ดเจ้า โอ้ย อากาศดีพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา อากาศดี ลมเย็นสบาย มาไส่เบ็ด ใส่ปลา ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> ปลาเข็งน้อย ถืกเบ็ด
ปลาค่อได้หลายตัวอยู่ มันว่าเจ็ดแปดตัว มันว่านั้นได้นั่น
ปลามันกินยามมื้อแลงเนี่ย สิขาด มันสิขาด ถอดกางเกงก่อน อู้ ปลามันมายามมื้อแลงนี่นี่
เจ้าได้เปรียบนะเนาะ
โอ้ย
เพราะว่ามันตื้น
มันสิหลุดก่อน โอ้ ปลามันเข้ามาแล้ว
นี่อยากแท้
พี่น้องเอ้ย ปลา
โอ้ เจ้าก็เลย
ไส่เบ็ดนำท่งนา มา ขาดไปหลังหนึ่ง ปลาค่อกินเบ็ดก็ดี <laughs> เอาละครับ มาลุ้นกันนี่ ฮะ โอ้ย ก็เหยียบลงไปหม่องเลิกเนาะ บ่เลิกปานนั้นดอก อ้าว
นี่แหละมันออก
ฮะ
ปลาตัวส่ำนี่แหละ
โอ้ คันเบ็ดเสียบตาเนาะ นั่น โอ้ คือดำแท้
นี่แหละมันออกรุ่นนี้ เออ รุ่นไหน
รุ่นเดียวกันนี่นะ
เจ้าก็ดำเด้อ ถูสบู่จักเทื่อบ่น่ะ
แล้ว
คือดำแท้
ผู้ใดนั่น
บ่เลิกเด้นั่น
มันบ่เลิกหรอก เจ้าไปลงเหยียบถืกหม่องมันเลิกเนาะ
บ่ กินบ่เลิกเด้พร้อมนี่น่ะ
โอ้ ได้ป่นอยู่
เกือบ ตัวหนึ่งเบ็ดขาดไปเลย โอ้ เซ็ง
ตัวหนึ่งขาดพี่น้อง
แต่ตัวใหญ่กว่านี้อยู่ เบิ่งหนวกหนวกคือกัน
อย่าก้มหลาย เหม็นดาก ดากเหม็น
ฮะ
Okay. Yeah.
ปลด ปลด ปลาค่อ
คือดำดี
สองตัวต้ม
โอ้ย ดำดีแท้
โอ้ ดำเมี่ยงเลย
เนี่ยมันแขวมันนี่
แสดงว่ามันทาครีม ทาครีมกันแดดนะ กันความดำ โอ้ ความดำ
นี่กัด
แล้ว
ขี้เดียดขาขาวเด้ โอ้ยเนาะ
หลุดมือซะ
เอาพ่อใหญ่หัด เจ้าบ่เอากางเกงเจ้าติ ได้ปลาละเมือบ้านเลยบ่ โอ้ยเนาะ